ผมว่าผมนาย Shorty Bluejova กับ Gods and Demons อีกเช่นเคยครับ ตอนนี้เขามีกิจกรรม Collaboration ร่วมกับจอมเวทเกิดใหม่ในรอบ 66666 ปีท่านผู้ชมสามารถมารับตัวละครหลักได้เลยแบบฟรีๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เพิ่มแล้วก็สามารถเปิดกระชับปองเพิ่มเติมได้ โดยตัวละครที่เข้ามาแล้วก็จะมีเจมี่เวลตัน เบน่า ส่วนคนที่จะตามมาในอนาคตจะมีเบลอส และก็ไอซิสครับผมและนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆร่วมด้วยนะครับ อย่างเช่นการตะลุย dungeon เนื้อเรื่อง การต่อสู้กับบอส มินิเกมเล่นขำๆ และอื่นๆอีกเพียบเลยครับ โดยกิจกรรมนี้เริ่มต้นแล้วตั้งแต่ 22 พฤษภาคมถึง 20 กรกฎาคม 2025 ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของจริงเลยกันแล้วกันนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปที่แดนศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเมืองของเราก่อนนะ กิจกรรม collab ไปอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนกลางหน้าจอด้านบนเลยพอเข้ามาแล้วให้ดูตรงนี้ก่อนเลยครับ ของขวัญ login ครับ ก็คือช่วงนี้ทุกคนที่เข้ามาเล่นนะครับ แค่ login วันแรกก็จะได้วาคิลี่เลย login 7 วันก็จะได้รับจอมเวทมนต์ดำครับ และระหว่างทางก็ได้รับของรางวัลมาอีกเพียบ ส่วนต่อมามานี่เลยครับ summon จำกัดเวลาหรือว่าการเปิดกระชับปองนั่นเองครับท่านผู้ชมเลือกได้เลยว่าอยากจะได้ใครก่อนนะครับ คืออันนี้มีโอกาสที่จะได้ตัวละครหน้าตู้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเลือกน้องวาคิลี่ก่อนกันละกันครับ ทีนี้การเปิดนะครับมันจะมีการ summon ฟรีด้วยวันละ1ครั้งนะครับผมลองดูซิเอาเลิกเอาใช้กันหน่อยได้อะไรบ้าง ได้เพชรก็ยังดีครับ ต่อมาเราจะต้องใช้ตั๋ว summon หน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ ตัวเกมมีแจกไประยะระยะอยู่แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวผม summon เลยกันแล้วกันครับ มาดูซิ อุ้ยชื่อเด้งเลยครับผม ได้เป็นนักล่าเงานะครับ <laughs> นึกว่าจะได้น้องวาคิลี่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเปิดอีกนะครับ ก็ใช้เพชรในการเปิดได้เลยเนาะลุ้นๆกันไปครับ เขามีการันตีอยู่ด้วยเนาะ เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆ80 โรนะครับอุ้ย
Let's go take down those nasty demons hiding in the shadows.
ได้นักล่า ปีศาจระดับตำนานครับผม แล้วก็ได้นักสู้วิญญาณด้วย
Spare no
เอาล่ะจัดเพิ่มกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับ ดูซิว่ารอบนี้ได้อะไรไหม ไม่น่าได้ครับ เพราะว่าชื่อไม่ลั่นเซิร์ฟครับ ไม่เป็นไร เปิดต่อ เปิดต่อ อุ้ย ชื่อลั่นเซิร์ฟอีกแล้วแฮ่เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้เห็นอะไรแวบไม่ใช่คนนี้ เราไม่ใช่เฮ้ยคนนี้ เราเฮ้ยด้านล่าง ได้มาเป็นจิ๊กซอว์นะครับ ยังไม่ได้ตัว โอเค ไม่เป็นไร เปิดต่อครับ เกมนี้เขาแจกเพชรเยอะอยู่แล้วนะฮะ มารอบนี้ชื่อไม่ลั่นครับ ไม่เป็นไร ต่อครับผม อุ้ย ได้มาอีกหนึ่งคนครับ แล้วก็ได้เศษมาด้วยครับผมคนนี้คือ
Don't think you can escape death.
เงารัตติการนะครับ นี่ได้เศษมาอีกแล้ว เปิดต่อ เปิดต่อ รอบนี้ว่าไงครับ จะได้ตัวละครหรือยัง แม่ยังไม่ได้นะครับ แล้วผมเปิดด้วยเพชรไม่ได้อีกแล้วครับ คือเกมนี้เขาจะมีการจำกัดการใช้เพชรต่อวันด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้ผมได้แน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ตัวเพชรตรงนี้มันจะรีไง ผมสามารถใช้เพชรเปิดได้อีกครับ พรุ่งนี้ได้แน่นอน เพราะเขาบอกว่าอีก 9 ครั้งเนี่ยเราจะการันตีน้องเบน่าแน่นอนครับ ในความเป็นจริงผมเอาวันนี้เลยก็ได้นะ ไปที่ร้านรับแลกครับผม เขาจะมีให้เราแลกตั๋วที่ใช้ในการเปิดกระชับปองอยู่นะครับ ใช้ 300 แต้มครับ ซึ่งแต้มนี้ก็ได้จากกิจกรรมนี้นี่แหละเอาล่ะ เราจะได้เลยทันทีวันนี้ การันตีแน่นอนใช่ไหมมาลองดูกันเลยครับ การันตีแบบนี้ชื่อลั่นเซิร์ฟรอไว้แล้ว ได้รับวาคิลี่หรือว่าน้องเบน่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม
Physically away from each other, we are only
และผมยังโชค ดีได้เศษของจอมเวทมนต์ดำอีกด้วยนะครับ
together.
พอเราได้ตัวละครนี้แล้วใช่ไหมเราสามารถเปลี่ยนตู้ได้เลยก็คือกดตัวนี้นะครับยกเว้นว่าท่านผู้ชมอยากจะทำดาวสูงๆของน้องเขาอาจจะหาเพิ่มสักคน2คนอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนคนก็จัดไปครับและตู้นี้จะหมดเขตวันที่ 20 มิถุนายนนะต้องรีบมาเปิดส่วนอีก2ตัวละครที่เหลือจะเข้ามาในวันที่ 6 มิถุนายนถึงวันที่ 5 กรกฎาคมเลยครับ ทีนี้เรามาดูความสามารถตัวละครบ้างดีกว่าครับก็ถ้าเกิดว่าเป็นน้องเบน่าเนี่ยจะเป็นสายสนับสนุนนะครับแล้วมีการ boost damage แล้วก็มีการ CC หรือว่าทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะอะไรบางอย่างด้วยนั่นเองครับสำหรับ skill แรกนะครับโจมตีเป็นกายภาพนะครับใส่ศัตรูแถวหน้าและแถวกลางมีโอกาส 20% ที่จะทำให้ศัตรูมึนงงนั่นเองครับ skill ที่ 2 เปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีพื้นฐานเป็นศัตรูที่ HP ต่ำที่สุดและมีโอกาส 40% ที่จะมอบลดต้าน critical ด้วย skill ที่ 3 จะเป็น skill buff นะครับเพิ่ม Attack 10% HP 15% แล้วก็ตัด damage ไปเลย 10% ครับและ skill สุดท้ายนะครับหลังจากที่มีการออก action ใดๆไปก็แล้วแต่นะครับมีโอกาส 40% ที่จะลบ debuff 2 อย่างออกจากตัวเองและพรรคพวกที่พลังโจมตีสูงที่สุดครับส่วนตัวผมชอบมากเลยนะเพราะว่ามี skill ที่ทำให้ศัตรูมึนงงแล้วก็สามารถลบล้างสถานะผิดปกติให้พวกเราได้ด้วย ทีนี้เรามาดูจอมเวทมนต์ดำเจมี่เวลตันกันบ้างดีกว่าครับเขาจะเป็นนักเวทครับแล้วก็เป็นฝ่ายไล่ล่าด้วยไล่ล่านี่ก็คือสมมติเพื่อนโจมตีไปแล้วเราอาจจะมีการโจมตีหรือว่าทำอะไรบางอย่างต่อเนื่องอีกทีหนึ่งได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับการเพิ่ม critical ด้วยสำหรับ skill แรกครับสร้าง damage เวท 300%แก่ศัตรูที่ HP ต่ำที่สุดและสร้าง damage จริงในปริมาณ 10% ของ HP สูงสุดแก่ศัตรูตัวดังกล่าวซึ่งความเสียหายนี้จะไม่สูงเกิน 4 เท่าของ Attack ของตนเองนะครับผมหาก skill นี้ติด Critical จะมอบความศักดิ์สิทธิ์ด้วย 1 อันนะครับซึ่งความศักดิ์สิทธิ์นี่อ่านด้านล่างเลยเขาบอกว่าเพิ่มต้านทาน CC 50% เพิ่ม damage 15% และลด damage ที่ได้รับ 15% จนถึงเมื่อจบการกระทำครั้งถัดไปและลบไม่ได้ด้วยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวเชียวครับ skill ต่อมาเมื่อเริ่มการต่อสู้จะสร้าง damage เวท 120% แก่ศัตรูทุกตัวและมีโอกาส 70% ที่จะมอบความมืดแทรกแซงแก่ศัตรูทุกตัวครับความมืดแทรกแซงจะลดอัตราหลบหลีก 15% และลดต้าน cri 25% นานเป็นเวลา 3 turn และลบไม่ได้ด้วยครับโอ้โหท่านี้ก็โกงเหมือนกัน skill ต่อมาครับเพิ่ม Attack 20% HP 15% และอัตรา cri 5% มีโอกาส 30% ที่จะไล่ล่าทุกครั้งที่พรรคพวกสร้าง damage เพื่อมอบลดต้าน cri แก่เป้าหมายสูงสุด 3 ครั้งต่อ turn อันนี้ก็โกงอีกแล้วครับและ skill สุดท้ายครับเมื่อจบการกระทำหากตนเองมีเอฟเฟกต์ความศักดิ์สิทธิ์จะสร้าง damage เวท 120% แก่ศัตรูทุกตัวและฟื้นฟู HP ของตนในปริมาณ 30% ของ damage ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ควรจะหาเป็นคนแรกเลยครับแต่ผมดันเป็นเรื่องน้องเบน่าก่อนอันนี้ก็น่าเสียดายครับเพราะว่าเบน่าเนี่ยเราได้ฟรีจากวันแรกที่เข้ามาเล่นอยู่แล้วเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเธอสวยครับผมให้อภัย ส่วนตัวละครที่จะตามมาในภายภาคหน้าคือเบรอสนะครับ ตัวนี้เป็นสายแท้งเลยครับ แล้วก็มีการจำกัดการสนับสนุนด้วยครับสำหรับ skill แรกสร้าง damage กายภาพ 100%แก่ศัตรูทั้งหมด และมีโอกาส 20%ที่จะมอบยั่วยุให้กับเป้าหมายนะครับยั่วยุก็คือล่อให้ศัตรูมาโจมตีตนเองนั่นเองครับ และหากตนเองอยู่ในสถานะบ้าคลั่งด้วยจะมอบลดการโจมตีพื้นฐานให้กับศัตรูเพิ่มเติมเลยครับ skill ที่ 2 เมื่อเริ่มต้นแต่ละ turn จะมอบแรงกดดันให้กับศัตรู 2 ตัวที่ HP ต่ำที่สุด แรงกดดันคือไม่สามารถรับการคุ้มครองหรือแบ่งรับความเสียหายได้ พร้อมทั้งลดการรักษาที่ได้รับลง 30%และลดต้าน CC ลง 20%นาน 1 turn skill ต่อมาเพิ่ม Attack 15% HP 20%และเพิ่มการลด damage 10%เมื่อได้รับ damage ร้ายแรงเป็นครั้งแรก จะฟื้นฟู HP ในปริมาณ 50% ของ HP สูงสุด พร้อมทั้งมอบบ้าคลั่งให้กับตัวเอง และมอบแรงกดดันให้กับศัตรูทุกตัวครับ บ้าคลั่งก็คือลด damage ที่ได้รับลง 15%และเพิ่มการรักษาที่ได้รับขึ้น 35%นาน 2 turn และลบไม่ได้ด้วย skill สุดท้ายครับ เมื่อถูกโจมตีจะฟื้นฟู HP เท่ากับ 1%ของ HP สูงสุด หากผู้โจมตีอยู่ในสถานะข่มขู่จะสร้างความเสียหายเท่ากับ 2.5%ของ HP สูงสุดของผู้โจมตี แต่จะไม่เกิน 1 เท่าของ Attack ตัวเองครับ สรุปเลยคนนี้มาเมื่อไหร่หาไว้เลยครับ คือเป็นตัวแทงก็จริง แต่ว่ามี skill สนับสนุนเยอะเลยครับ และยังสามารถเด้งเลือดตัวเองกลับขึ้นมาได้ด้วยเมื่อตายครั้งแรกครับ เรียกได้ว่าโหดสุดๆ และคนสุดท้ายไอซิสนะครับ คนนี้เป็นสายจู่โจมครับทำความเสียหายแบบวงกว้างครับ skill แรกนะครับ สร้าง damage กายภาพ 155%แก่ศัตรูแถวหน้าและแถวกลางครับ และสร้าง damage เพิ่มเติม 25%แก่ศัตรูที่ HP เกิน 75%ด้วย skill ต่อมาเมื่อศัตรูตายจะสร้างความเสียหายทางกายภาพ 100%แก่ศัตรูในแถวกลางและแถวหลัง และฟื้นฟู HP เท่ากับ 150%ของ Attack ให้กับพันธมิตรที่มี HP ต่ำที่สุด skill นี้ดีมากเลยนะ skill ต่อมาครับ เพิ่ม Attack 15% HP 10%แล้วก็ Boost Damage 10%และ skill สุดท้ายครับ เมื่อ HP ลดลงต่ำกว่า 50%เป็นครั้งแรกระหว่างการต่อสู้ จะได้รับโล่ชีวิตเท่ากับ 30%ของ HP สูงสุด และฟื้นฟูโทสะ 50 หน่วยครับ คือเนื่องจากเธอเป็นสายจู่โจมก็จะเน้นการโจมตีเป็นหลักก็เลยอาจจะไม่ได้มีพวก buff หรือว่า debuff อะไรมากมายนัก แต่ผมชอบ skill ที่ 2 ของเธอนะที่มีการฟื้นฟู HP ให้กับคนอื่นๆด้วย โอเค ทีนี้เรามาดูกิจกรรมอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับ กิจกรรมถัดมาเลยคือกิจกรรมเพิ่มดาวครับ ก็คือเราได้ตัวละครมาเอาไปเพิ่มดาวก็จะได้รับรางวัลเพิ่มทุกดาวที่มีการเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ ส่วนต่อมาท้าทายฮีโร่หรือว่าสู้บอสนั่นเองนะครับ ก็คือพระเอกนั่นแหละ แต่นี้คือใส่ costume มาด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อ costume เขาได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมีการลดราคาอยู่ นอกจากได้ costume แล้วก็แจกของเพียบแล้วก็ได้ status อีกจำนวนมาก ถ้าใครสนใจก็จัดเลยครับหมดเขต 20 มิถุนายน 2025 แต่ตอนนี้ผมสนใจในการต่อสู้กับบอสนั่นเองนะครับผม ซึ่งทีมที่ผมจัดมาก็ประมาณนี้เป็นทีมเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีวาคิลี่ใส่เข้ามาแล้วนะครับ ที่เราเปิดกระชปองได้เมื่อกี้ครับผมไป่ะลุย สำหรับการสู้กับบอสเกมเนี่ยครับบอสจะไม่มีวันตายนะครับเราก็สู้กับบอสไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะครบ15 turn หรือว่าตัวละครฝ่ายเราตายหมดนั่นเองนะครับและของรางวัลก็จะคำนวณจากความเสียหายที่เราสร้างกับบอสได้นั่นเองครับดูอย่างทีมผมก็ได้ครับสร้างความเสียหายไปประมาณ4 ล้าน 5นะครับเลเวลของบอสเลื่อนไปเลเวล10ครับก็คือทุกครั้งที่เราทำคะแนนถึงตามที่กำหนดบอสจะเลเวลเลื่อนขึ้นไงพอเลื่อนขึ้นปั๊บรางวัลที่ได้ก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนั่นแหละ ส่วนของรางวัลเนี่ยเราสามารถดูได้ที่ด้านขวาล่างของหน้าจอเลยครับอันนี้คือเลเวล1ได้เท่านี้2 3 4 ไล่ไปเรื่อยๆและรางวัลสูงที่สุดอยู่ที่เลเวล15นะครับต้องสร้างความเสียหายประมาณ19ล้านครับผมและนอกจากนี้ด้านล่างยังมี quest อีกด้วยนะครับก็คือถ้าเกิดเราเข้ามาสู้กับบอสเนี่ยทำ damage ถึงตามที่กำหนดแค่ประมาณ2ล้านครับเราก็จะได้รับรางวัลครบของกิจกรรมนี้แล้ว สำหรับกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะหมดเขตวันที่ 5 มิถุนายนนะครับแล้วก็จะพ่วงด้วยอีกกิจกรรมหนึ่งเลยก็คือที่มีอีก2ตัวละครให้เราหานั่นแหละครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นบอสนะครับผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันจะคล้ายๆกับอันนี้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเลยคือกิจกรรมนี้เนี่ยจะมาวันที่ 6 มิถุนายนถึง 20 มิถุนายนนะครับอย่าลืมแวะมาดูด้วยกันแล้วกันนะและไม่ได้หมดแค่นี้นะมันยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งอยู่ข้างๆกันเลยครับก็คือ collab ครั้งแรกในเนี้ยจะมีมินิเกมต่างๆรวมไปถึง dungeon ให้เราลงเพียบเลยครับเดี๋ยวเราไล่ไปทีละอันกันละกันเนาะเอาจากบนลงล่างนะครับอันแรกก็คือดินแดงแห่งทุ่งร้างในเนี้ยก็จะเป็นลุย dungeon ไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ว่าของรางวัลที่เราได้รับครับจะได้รับกุญแจแล้วก็ item ที่ใช้ในการแลกของในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงเพชรอันนี้ก็รู้กันเนาะแต่ก่อนจะลงไปต่อสู้เนี่ยดูโบนัสฮีโร่นิดนึงครับเขาจะมีบอกอยู่ว่าถ้าเกิดเราเอาตัวละครกิจกรรมเข้ามานะครับอัปเกรดถึงดาวที่กำหนดจะได้รับรางวัลโบนัสเพิ่มเติมไปอีกด้วยนะส่วนการต่อสู้ก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าศัตรูเลเวลจะเริ่มต้นที่90 กว่าๆนะครับใครที่มาเล่นวันแรกก็ขยันหน่อยกันละกันครับถ้าสู้ไม่ไหวไม่เป็นไรครับเกมนี้เลเวลเราขึ้นไวอยู่เหมือนกันนะเล่น 2-3 วันก็คิดว่าน่าจะเลเวล100ได้แล้วล่ะ ลง dungeon ครบเรียบร้อยแล้วนะครับมีบอสมังกรโผล่มาให้เราสู้ด้วยนะแต่ว่าบอสมังกรเนี่ยให้เราสู้ทั้งหมด20 turn นะครับก็ขอให้รอดกันละกันครับอย่างตี้ผมไม่ไหวสู้ได้ประมาณ 17-18 turn ตัวละครตายหมดแล้วครับ ส่วนต่อมาประตูต่อต้านสวรรค์ อันนี้เขาจะให้เราเอาสัตว์เลี้ยงใส่เข้าไปครับเขาจะมีการผลิตสมบัติให้เราเป็นระยะระยะนะครับส่วนใครมีแก่นเอเธอร์ก็ไปใส่นะพอดีผมยังไม่มีอ่ะไม่เป็นไรก็มีแค่ไหนก็ใส่ไปแค่นั้น ส่วนต่อมาจิ๊กซอว์เวทมนต์ในเนี้ยเขาจะให้เรากดสุ่มนะครับโดยต้องใช้จิ๊กซอว์ทั้งหมด100อันในการสุ่ม1ครั้งครับวิธีการหาก็คือดูที่ quest ด้านขวาล่างเขาจะมีบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้างและเราก็จะได้รับจิ๊กซอว์และ item ต่างๆมาเมื่อมีจิ๊กซอว์ก็ลองมากดสุ่มดูเขาจะค่อยๆเปิดไปทีละแผ่นป้ายอารมณ์ประมาณบิงโกเหมือนกันนะสมมติว่าผมได้เลนนี้ใช่ไหมเราก็จะได้รับของรางวัลตรงนี้เพิ่มเติมไปด้วยนั่นเองครับแล้วก็จะเห็นว่าเรามีโอกาสได้น้องเบน่าด้วยนะ ส่วนต่อมาสมบัติปริศนาจำกุญแจที่เราได้มาจากกิจกรรมที่เราทำกันได้ไหมนั่นแหละครับผมเราจะต้องมาทำการเลือกรางวัลที่เราอยากได้ก่อนมันจะค่อยๆเลื่อนไปทีละ step step อะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าอยากได้อะไรก็เลือกอันนั้นกันแล้วกันนะส่วนตัวผมยังไม่มีเอเธอร์ไงผมเลยคิดว่าผมจะเลือกกล่องเอเธอร์ก่อนพอเราเลือกกล่องได้แล้วนะครับเราก็เอากุญแจมาไขได้เลยนะครับผมมันก็จะสุ่มๆกันไปครับว่าจะได้อะไรครับแต่รางวัลใหญ่ที่สุดก็คือที่เราเลือกไว้ก่อนหน้านี้นั่นแหละครับส่วนคนที่ไม่อยากมากดทีละอันแบบนี้แล้วก็เราใช้คำสั่งล่าสมบัติอัตโนมัติได้นะเขาก็จะค่อยๆเปิดให้เลยทีละกล่องกล่องกล่องนั่นเองครับทีนี้พอเราเปิดจนเจอไอเทมตามที่เราเลือกไว้แล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะไปชั้นต่อไปได้เลยโดยไม่จำเป็นจะต้องเปิดครบทุกกล่องก็ได้นะ ส่วนต่อมามหาอนุสาวรีย์ในนี้จะมีเนื้อเรื่องของตัวละครให้เราเข้าไปอ่านแล้วก็ให้เราเข้าไปต่อสู้เก็บรางวัลเพิ่มเติมและการต่อสู้ในนี้เขาจะมีตัวละครมาให้เราอยู่แล้วนะครับเราก็จัดทีมที่เหมาะสมได้เลยนะครับส่วนตัวผมก็จัดให้มันแบบสีเดียวกันเยอะๆถึงแม้ว่าในกิจกรรมนี้จะไม่มีโบนัสการจัดสีเดียวกันนะแต่ฝ่ายศัตรูดันมีเฉยเลยฝ่ายเราดันไม่มีแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดสู้ไม่ไหวก็ลองเปลี่ยนตัวละครลงมาสู้ดูนะครับผมลองไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะ ส่วนต่อมากล่องสุ่มศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็ตามชื่อเลยเป็นกาชาปองนั่นแหละแต่ว่าเราจะเป็นจะต้องเติมเงินในการสุ่มนะใครที่อยากจะได้ของก็จัดไปครับ อันต่อมาพื้นที่แห่งดาบสำหรับกิจกรรมนี้เล่นง่ายๆครับท่านผู้ชมแค่แตะที่หน้าจอตอนที่เกจด้านขวามันขึ้นไปด้านบนสุดเท่านั้นเองครับเราก็จะทำการตะลุยไปเรื่อยๆครับฟันทีเดียวดาวแตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งเราสามารถกดได้เกจสูงๆเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้รับโบนัสคะแนนกิจกรรมนี้มากขึ้นเท่านั้นครับส่วนต่อมาร้านรับแลกนะครับอันนี้จะเป็นคนละร้านกับกิจกรรมก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือจะใช้แต้มสีทองๆที่เราเก็บกันมาก่อนหน้านี้นั่นแหละถ้าเกิดว่าอยากได้อันไหนก็จัดไปได้เลยนะครับส่วนต่อมาเป็น costume ราคาพิเศษครับคือนอกจากพระเอกแล้วเนี่ยก็จะมีอีก2คนด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยเอามาขายแล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาลดราคาครับเขาบอกเลยว่า costume นี่งานดีทั้งนั้นเลยครับผม ส่วนอัปเดตอีกอันนึงเนี่ยจะอยู่ที่เกาะสัตว์เทพนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเราจะมีสัตว์เทพตัวใหม่เข้ามานั่นก็คือ Black นั่นเองนะครับผมซึ่ง Black เนี่ยจะมีหน้าที่ debuff เป็นหมู่ด้วยนะครับสร้างความเสียหาย 285% แก่ศัตรูทั้งหมดมอบลด Attack ให้ศัตรู3ตัวแบบสุ่มและมีโอกาส 50% ที่จะลดโทสะลง 50 หน่วยนอกจากนี้จะมอบห้ามรักษาให้ศัตรูที่ HP ต่ำที่สุด3ตัวอีกด้วยครับก็เรียกได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีมากๆครับเมื่อเราเข้าร่วมกิจกรรมครบแล้วนะครับดูด้านขวาบนจะมีพรเทวาอยู่ครับผมในหลายๆคอนเทนต์เนี่ยเราสามารถสะสมเจ้าเศษของพรเทวาได้เมื่อสะสมครบทั้ง5รายการนะครับก็จะได้รับไอเทมเพิ่มเติมด้วยเห็นไหมและถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าหาจากที่ไหนมันมีคำสั่งรับอยู่แล้วนะครับเราแตะดูได้เลยครับเขาก็จะมีบอกว่ามันได้มาจากที่ไหนนั่นแหละและยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับแสงศักดิ์สิทธิ์เรืองรองแบล็กนะครับตัวนี้จะฟื้นฟู HP ในปริมาณ 120% ของ Attack ให้พรรคพวกทั้งหมด และลบ debuff ออก 2 อัน มอบผนึกปีศาจให้พรรคพวกที่ Attack สูงสุด 3 ตัว และมอบพิธีชำระล้างให้พรรคพวกที่ Attack สูงที่สุดในช่วงเวลา 2 turn เมื่อโจมตีศัตรูที่ HP เหลือ 50% ลงไป จะสร้าง damage เพิ่มเติม 120% ของ Attack หาก speed เกราะศักดิ์สิทธิ์สูงกว่าหรือเท่ากับศัตรูผนึกปีศาจและพิธีชำระล้างจะไม่สามารถลบล้างได้คำอธิบายเพิ่มเติมครับผนึกปีศาจก็คือเมื่อกำจัดศัตรูมีโอกาส 100% ที่จะห้ามไม่ให้ชุบชีวิตนาน 2 turn โอ้โห อันนี้ยังโหดครับ ส่วนพิธีชำระล้างสร้าง damage เพิ่มเติม 120% ของ Attack นาน 2 turn ให้แก่ศัตรูที่มี HP ต่ำกว่า 50% ส่วนวิธีการหา Black ท่านผู้ชมดู banner ด้านขวาบนเห็นไหมครับมันมีหลายอันครับ พยายามเลื่อนหาการมาถึงของ Black แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ ในนี้จะมี 4 กิจกรรมย่อยนะครับ อันนี้สัญญาต้นไม้โลกหรือว่าการเปิดกระชับปองนั่นเองครับ ผมมีตั๋วอยู่พอดีเลย เปิดเลยก็แล้วกันครับ 30 ใบดูซิว่าได้หรือเปล่า อุ้ย โหตกใจหมดได้มาเป็นเศษจิ๊กซอว์นะครับ ต้องสะสมให้ครบก่อนเนาะ ไหนลองดูรอบต่อไปซิแม่ยังคงได้จิ๊กซอว์เหมือนเดิมครับรอบต่อไป รอบนี้ก็ได้จิ๊กซอว์เหมือนเดิมครับ แต่ว่าชื่อลั่นเซิร์ฟไปทีนึงครับ เป็นเพราะว่าเราได้ตัวละครระดับ 5 ดาวมาด้วย ถ้าเกิดว่าตั๋วหมดแล้วก็สามารถใช้เพชรเปิดได้ครับ งั้นผมก็เปิดต่อเลยกันละกันครับ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ อุ้ยยังได้แต่เศษอยู่ เศษมารัวๆโอ้โห อุ้ยได้ตัวละครเขาดีได้2เลยครับ แล้วก็ได้เศษมาแบบรัวๆเลยเดี๋ยวผมอาจจะต้องเก็บเพชรไปทำอย่างอื่นด้วยเนาะไม่เป็นไร ยังมีอีกก็เปิดอีกครับ อุ้ยในที่สุดก็ได้ครับผมแสงศักดิ์สิทธิ์เรืองรองแบล็กกิจกรรมต่อมาอนุบาลสัตว์เทพสีทองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรางวัลของการที่เราเปิดกระชับปองนี่แหละครับ ยิ่งเปิดไปเยอะก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมนะครับผมส่วนต่อมาดูอันนี้ก่อนครับของขวัญ login ครับก็คือเขาจะมีการแจกตัว ดอกบัวหรือว่าตั๋วที่ใช้ในการเปิดกระชับปองนั่นแหละครับจะเห็นว่าถ้าเกิดเราเปิดแล้วเราไม่เจอน้องแบล็กเนี่ยเราจะได้แน่นอนที่วันที่5นะครับหลังจากการ login นะครับซึ่งอันเนี้ยเราเอาไปผสมกลายเป็นน้องแบล็กเลยแต่ว่าเป็นตัวสีดำนะครับไม่ใช่ตัวสีขาวและถ้าเกิดใครอยากได้ตั๋วเพิ่มแล้วก็กลับไปที่สัญญาต้นไม้โลกครับมุมด้านขวาล่างนะครับอันนี้ก็คือเติมเงินนั่นเองจ้า และอันสุดท้ายคือร้านรับแลกนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไว้ใช้ในการเอาแต้มกิจกรรมนี้นี่แหละครับมาแลกของได้นั่นเองครับ ส่วนกิจกรรมนี้อยู่นานเลยครับหมดเขตโน่นเลย 20 มิถุนายน 2025 ครับไหนๆเราก็ได้สัตว์เทพแล้วนะครับเรากลับไปที่เกาะสัตว์เทพกันเลยกันละกันเนาะแล้วก็ดูด้านล่างจะมีคำสั่งสัตว์เทพนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เรียกมันออกมาเผื่อเราได้มาเป็นจิ๊กซอว์แบบนี้เราแตะเข้าไปก่อนแล้วก็กดสังเคราะห์ได้เลยครับ พอเราได้ตัวละครมาแล้วนะครับถ้าเรามีจิ๊กซอว์เพิ่มก็เอาไปเพิ่มดาวได้นะครับและพิเศษครับมีคำสั่งเติมวิญญาณอีกอันนึงคือเราสามารถเอาน้องแบล็กที่เป็นเวอร์ชั่นตัวสีดำเนี่ยมาทำการประสานวิญญาณเพื่อปลดล็อก skill ได้ด้วยนะครับอันนี้คืออย่างแจ่มครับ ไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปใช้ต่อสู้ให้ดูกันละกันครับคือน้องเนี่ยใส่พร้อมกัน2ตัวไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ผูกวิญญาณกันอยู่ใช่ป่ะและไม่ควรใส่ไปตัวแรกด้วยเพราะว่าน้องเขามี skill heal นะครับพยายามส่งตัวโจมตีหรือว่า debuff ได้ไปก่อน งั้นก็เดี๋ยวเราลองดูบรรยากาศเลยกันละกันนะครับผมสัตว์เลี้ยงตัวแรกมาก่อนเนาะ เดี๋ยวรอดูน้องแบล็คครับจะตามมาทีหลัง แต่ศัตรูมันยังทำอะไรผมไม่ได้เลยเนี่ยเลือดลดกันไปคนละนิดคนละหน่อยน้องแบล็คมาแล้ว <laughs> ถ้าเกิดว่าการต่อสู้สูสีกว่านี้นะครับก็น่าจะเห็นผลมากกว่านี้แหละมั้งก็เอาเป็นว่าเป็นตัวที่มาคอยช่วยฮิวให้เราที่น่าสนใจเอามากๆครับ และมันยังไม่หมดนะครับวันนี้มีกิจกรรมแจกของที่จะตามมาด้วยนะครับวันที่ 21-5 กรกฎาคมเขาจะแจกรอบแรกนะครับและรอบที่ 2 ก็คือวันที่ 6-20 กรกฎาคมนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่จัดกันอย่างยาวนานและแจกของเป็นจำนวนมากจริงๆเอาล่ะก่อนจากลากันไปครับเดี๋ยวผมมาแจก item code ด้วยกันละกันเลยนะครับผมก็เวลาจะใส่เนี่ยไปคลิกที่ด้านซ้ายบนที่รูปตัวละครแล้วก็กดโค้ดของขวัญและท่านผู้ชมก็เอาโค้ดไปกรอกด้านบนได้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดเอาไว้ให้ด้วยนะครับว่ามันมีโค้ดอะไรบ้างทั้งตรงนี้เลยแล้วก็ใต้คลิปด้วยนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นกันนะ